คลิปนี้พี่ดอยมาสอนเปิดใช้การยืนยันตัวตนแบบ สอง ชั้น Facebook ด้วยแอปยืนยันตัวตนยี่ห้อ Google Authenticator ครับ ดาวน์โหลดและติดตั้งแอป Google Authenticator ได้จาก App Store และ Play Store ครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งค่าเพื่อผูกบัญชี Facebook กับแอป Google Authent ครับ ส่วนตัวอย่างวิธีการใช้งาน พี่ดอยมีวิดีโอไว้แล้วครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ในคำอธิบายวิดีโอนี้ครับ ไปเริ่มกันเลยครับ เปิดแอป Facebook ครับ ที่แถบเมนูคำสั่งอาจอยู่ด้านบนหรือด้านล่างแบบนี้นะครับ เลือกที่เครื่องหมายขีดสามขีดครับ กดเลือกครับ เข้าสู่หน้าเมนูแล้วเลื่อนลงไปด้านล่างครับ เลือกที่รูปเฟืองครับ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวจะแสดงคำสั่งย่อยครับ เลือกคำสั่งการตั้งค่าครับ เข้าสู่หน้าการตั้งค่าครับ รายการที่สองครับ รูปโล่ครับ กดเลือกครับ เข้าสู่หน้ารหัสผ่านนะครับ เลื่อนลงไปที่ส่วนกลาง ที่สัญลักษณ์รูปโล่เช่นเดียวกันครับ เลือกรายการใช้การยืนยันตัวตนแบบสองชั้นครับ เข้าสู่หน้าการยืนยันตัวตนแบบสองชั้นแล้วครับ เลือกวิธีการรักษาความปลอดภัยครับ ซึ่งค่าเริ่มต้นระบบเลือกไว้ให้ที่แอปยืนยันตัวตนครับ ซึ่งแบบนี้เป็นแบบที่ Facebook แนะนำครับ แต่ถ้าใครเคยใช้รับรหัสชั้นที่สองด้วยข้อความ เอส เอ็ม เอส ไว้แล้ว สามารถเพิ่มวิธีรับรหัสด้วยแอปยืนยันตัวตนได้เป็นวิธีการสำรองได้ครับ กดปุ่มดำเนินการต่อครับ ในหน้านี้คือบัญชี Facebook อันนี้ได้สร้างรหัสเฉพาะของบัญชี Facebook นี้ครับ เพื่อไปลงทะเบียนกับแอปยืนยันตัวตนครับ แต่ที่รหัสยาวๆอันนี้นะครับ จะเป็นการคัดลอกครับ เดี๋ยวผมสลับไปเปิดแอป Google Authent ขึ้นมาครับ สักครู่ครับ เลือกเปิดแอป Google Authent ขึ้นมาครับ ผมมีบัญชี Facebook อีกอันนึงครับ ซึ่งเคยผูกไว้ก่อนหน้านี้ครับสำหรับอันนี้จะเป็นอันใหม่ครับ กดที่เครื่องหมายบวกครับ จะใช้วิธีป้อนรหัสที่คัดลอกมาเมื่อกี้นะครับ ขั้นแรกตั้งชื่อแอปและบัญชีครับ ตัวอย่างนี้คือแอป Facebook มาใช้ Google Authent ครับ ผมจะตั้งชื่อว่า Facebook และตามด้วยชื่อบัญชีหรือชื่อย่อบัญชีครับ ช่องต่อไปก็คือคีย์ครับที่ผมทำการคัดลอกมาจากแอป Facebook นะครับ ที่เป็นชุดอักขระยาวๆครับทำการวางไปเลยครับ แปะวางไปเลยครับ แล้วกดเพิ่มครับ ถึงตรงนี้ทำการคัดลอกรหัส หก ตัวครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ รอเริ่มรหัสใหม่ครับ ได้แล้วครับชุดใหม่ทำการแตะที่ชุดเลขครับ จะเป็นการคัดลอกครับนำรหัสนี้ครับไปแปะในแอป Facebook ครับ กลับมาที่แอป Facebook กดดำเนินการต่อครับนำรหัสที่คัดลอกไว้มาแปะลงไปครับ กดเสร็จสิ้นครับ กดดำเนินการต่อครับ รอสักครู่ครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เปิดใช้งานการยืนยันตัวตนแบบสองชั้นแล้วครับ กดเรียบร้อยครับ ตอนนี้ถูกเปิดใช้งานครับ ซึ่งสามารถเลือกปิดการใช้งานได้ครับ นอกจากนี้เรายังสามารถเพิ่มวิธีการสำรองได้ด้วยครับ อาจใช้เพิ่มแอปยืนยันยี่ห้ออื่นเข้ามาใช้งานด้วยได้ครับ หรือว่าใช้รับข้อความ เอส เอ็ม เอส ก็ได้ครับ เพื่อมีทางเลือกสำรองในกรณีที่เกิดปัญหาครับ เรียบร้อยครับ การเปิดใช้งานการยืนยันตัวตนแบบสองชั้นของ Facebook ด้วยแอปยืนยันตัวตนยี่ห้อ Google Authenticator ครับ